สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพนรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้เจอกันรอบเย็นนะฮะอากาศดีมากที่บ้านนะครับผมนะวันนี้ผมจะให้ชมกระบะนะฮะอีกหนึ่งคันนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กับ Toyota Hilux นะครับผมนะฮะ Vigo Champ นะฮะอันนี้หน้าแชมป์เลยนะฮะเป็นตัว Smart Cab นะครับผมนะมาพร้อม Carry Boy นะฮะวันนี้นะฮะใครที่หาเอาไว้ ไปใช้ส่วนตัวหรือเอาไปค้าขายก็ดี คันนี้นี่เหมาะมากๆเลยนะฮะ กับราคาที่ผมให้วันนี้นะ 247,000 บาทนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องค่างวดว่าจะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะในยอด 247,000 บาทนะครับเดี๋ยวพาไปชมรอบนอกกันก่อนนะฮะนี่นะครับผมคุ้มมากๆเลยนะลูกค้านะ Carry Boy นะครับผมใครที่มีอาชีพอิสระค้าขายเนี่ยนะฮะถือว่าคุ้มเลยเอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะลูกค้านะถ้าเอาไปติดเองเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าเกือบหมื่นนะครับเกือบหมื่นเลยนะฮะอันนี้คือติดตั้งมาจากศูนย์ Carry Boy นะฮะ อย่างได้มาตรฐานเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็รถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะฮะแหนบเดิมนะฮะล้อแม็กเดิมนะครับผมนะอันนี้คือโทษนะฮะเป็นล้อกระทะนะฮะฝาครอบเดิมนะครับผมจากป้ายแดงเลยที่สำคัญนะครับผมลูกค้าคันนี้เนี่ยนะฮะสีเนี่ยไม่เคยแตะไม่เคยพ่นแม้แต่หยดเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถือว่าโชคดีมากๆเลยใครได้กระบะ นะฮะ Hilux Vigo Champ คันนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับผมนะฮะเดิมอยู่นะฮะออปชั่นก็ไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา สำคัญเลยตัว Smart Cab นะครับผมนะนี่นะฮะขึ้นลงสบายเบาะ cab เดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะครับผมนะแสดงว่าตอนที่ลูกค้ามาขายอาจจะลืมใส่มาให้นะครับผมโอ้โหอุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะฮะ
สั่งมาแล้ว
โอเคนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะฮะสำหรับอุปกรณ์แม่แรงนะฮะส่วนใหญ่เนี่ย จะหายกันหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันเบาะข้างหลังเรามีให้นะฮะลูกค้านะแต่วันนี้เรายังไม่ได้เอามาใส่นะเพราะว่าสั่งอยู่นะครับผมนะอันนี้อยากจะโชว์ความสวยความเดิมมาดูซอกเลยนะครับผมนะ รถสภาพดีมากนะครับผมนะถือว่าเป็นรถกระบะที่ใช้งานน้อยนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอนะฮะรถกระบะเนี่ยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะช้ำนะแต่คันนี้ถือว่าสภาพ อยู่ใน สภาพที่โอเคเลยนะฮะดูเครื่องยนต์ คันหน้าเดิมๆที่สวยเลยนะครับผมนะ นี่นะครับผม นี่นะฮะดูได้เลยนะครับผม ไล่ไปเลยจากคานตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายมือผมนะฮะไล่ไปเลยคานหน้านะครับผมนะ รอยน็อต นะฮะกิ๊บล็อกอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะอยู่ครบนะฮะเป็นบางอันที่หายไปนะครับผมอันนั้นเดี๋ยวเราจัดการใส่ให้นะสำคัญเลยที่แผ่นเพจนะฮะตัวนี้เลยนะครับผมนะสำคัญมากนะฮะ ตรงแผ่นเพจนี่จะบอกตัว เลขชัสซีแล้วก็ปีผลิตนะครับผม โอเคนะฮะนะครับผมนะ ที่อยากจะได้รถกระบะผ่อนไม่แพงคันนี้ผมให้ไปเลยนะผ่อนไม่เกิน 5,000 บาทนะครับผมในยอดจัด 247,000 บาทนะครับผมนะเอาไปในใช้งานได้เลยนะคันนี้นะเพิ่งได้เข้ามานะลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไฟเฟยเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะขัดให้ใหม่เลยนะครับผมนะ ผ่อนอยู่ไม่เกิน 5,000 นะทุกอาชีพสามารถซื้อรถคันนี้ได้ เพียงบัตรประชาชนแค่1ใบถ้าลูกค้าเข้าเงื่อนไขกับเรานะฮะจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับผมนะก็ขอฝากไว้ด้วยนะใครที่สนใจก็เบอร์โทรนะ 081-519-8985 เบอร์พี่สุพรรณนะครับผมหรือจะเป็น LINE แอดนะฮะแอดเข้ามาเลยนะ @WGY0880D นะครับผมนะอีกเบอร์หนึ่งนะเบอร์สำรองนะเบอร์ของซอผมเองนะ 081-314-2568 นะครับมาชมรถได้มาลองขับรถได้ที่ถนนรามคำแหง 164 นะติดถนนใหญ่เปิดทุกวันนะตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มนะครับผมนะไว้เจอกันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ